แม่บ้านโรงแรม บริการ room service ป้าแอ๋วเซอร์กิตฝรั่งติดใจ
ป้าชื่อแอ๋ว อายุ สี่สิบห้า แล้ว ทำงานแม่บ้านที่โรงแรมแถวหาดกะตะภูเก็ตมาจะเกือบสิบปี เห็นแขกมาหลายแบบทั้งพวกที่หยิ่งๆทั้งที่น่ารักน่ารักก็เยอะ บางคนทิ้งของเรี่ยราด บางคนวางทิปเรียบร้อยเหมือนได้สอนมา แต่คนที่ป้าจำได้แม่นคือเขา ชื่ออะไรป้ายังไม่แน่ใจรู้แค่ว่า หล่อ หล่อแบบที่ฝรั่งในหนังยังต้องเหลียว หน้าคมตาสีเทาผิวขาวจัดตัวสูงใหญ่ ท่าทางไม่หยิ่งคำพูดน่าฟัง น่ามองจนไม่รู้เบื่อ เขามาพักห้อง สามศูนย์หก ตรงปลายทางเดิน ที่ป้าต้องเข้าไปทำความสะอาดทุกเช้า เจอครั้งแรกป้าแค่เอาผ้าขนหนูเข้าไปเปลี่ยน เจอเขายืนหันหลังอยู่ริมระเบียง แค่สบตากันป้าก็นิ่ง หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกจากอก เขายิ้มให้ยิ้มแบบนุ่มๆ สบตาป้าแล้วพูดว่า
Good morning.
สวัสดีตอนเช้านะครับ ป้าพยักหน้าแล้วตอบว่า มอร์นิ่งค่ะจะให้ป้าเข้าไปทำความสะอาดไหมคะ เขาพยักหน้าแล้วถอยหลบให้ ป้าเดินเข้าไปเก็บขยะเช็ดกระจกปูผ้าใหม่หมดทุกอย่าง แต่ตอนเช็ดกระจกป้ายังเหลือบมองเขาอีกครั้ง เห็นเขายืนพิงหน้าต่างใส่แค่กางเกงขาสั้นตัวเดียว ผิวแน่นๆกล้ามชัดเจน ตึง ไม่มีไขมันส่วนเกินให้เห็นคลีนสุดๆ แบบที่ไม่ต้องโชว์อะไรเยอะ แค่นี้หัวใจคนแก่ก็แทบระเบิดออกมาเป็นเสี่ยง ป้ายังจำได้มือป้าสั่นตอนถือขวดสเปรย์ดับกลิ่น เอาจริงๆในใจป้า ป้าไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่หัวใจมันรู้สึกแปลกๆแบบที่ไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว ตั้งแต่เลิกกับสามีเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ป้าไม่มีใครใหม่มัวแต่ทำงานเลี้ยงลูกส่งเงินกลับบ้านแค่นั้น แต่ความรู้สึกตอนนั้น เหมือนผู้หญิงในตัวป้าค่อยๆตื่นขึ้นมาจากในตัวอีกครั้ง วันต่อมาป้าเจอกับเขาเขาก็ยังอยู่ ป้าก็ยังทำงานเหมือนเดิม เข้ามาทำความสะอาดในห้องเวลาเดิม แต่เขากลับเปิดประตูรอไว้ก่อน แล้วยื่นกาแฟกระป๋องเย็นๆมาให้ป้า
Coffee for you, you work hard.
กาแฟสำหรับคุณครับ คุณทำงานหนัก เท่านั้นแหละใจป้าเต้นเหมือนได้รักแรก เหมือนตอนสิบสี่อีกครั้ง ป้าเล่าให้เพื่อนฟังตอนพักกลางวัน มันหัวเราะใหญ่แล้วเตือนว่า ระวังฝรั่งมันจะมาหลอกเอานะ ป้าหัวเราะตาม แต่ในใจรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในอะไรที่ลึกกว่า ยิ่งกว่าตกหลุม วันหนึ่งเขาบอกว่าอยากเรียนคำไทยบ้าง ป้าสอนเขาพูดว่า ขอบคุณครับ กับ สวัสดีครับ เขาพูดงงๆแต่ตั้งใจดีมาก แล้วยิ้มหวานมากจนป้าเผลอยิ้มกลับไม่รู้ตัว สะพัดความรู้สึกของป้าให้แตกกระเจิง ในห้องแม่บ้านป้ากำลังพักเบรก แต่แล้วเสียงวิทยุหน้าฟรอนต์ดังขึ้นมา ป้าแอ๋วคะห้องสามศูนย์หกโทรมาว่าไฟในห้องน้ำไม่ติด รบกวนคุณป้าไปดูให้หน่อยก่อนได้ไหมคะช่างเขาจะตามไปทีหลังค่ะ ป้าตอบทันทีว่า ได้ค่ะป้าจะรีบไป แล้วตอนกำลังเดินไปจู่ๆป้าเพิ่งนึกได้ มันคือห้องเขาคนนั้นใจป้ารู้สึกฟูแบบไม่ได้ตั้งใจ พอเข้าไปห้องมันเงียบเกิน จนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง และเขายืนรอตรงหลอดไฟที่มีปัญหาเปิดไม่ติด ป้าเคยเดินไฟกับสามีเก่าสมัยตอนสาวๆ คิดว่าน่าจะเอาอยู่แก้ไขได้ แต่มีอุปสรรคอันใหญ่หลวงที่รบกวนสมาธิของป้า สิ่งนั้นคือเขายืนใกล้ป้ามากเกิน จนป้าต้องเงยหน้ามองเขาสบตากลับ
Thanks for help.
ขอบคุณที่ช่วยนะครับ เขาพูดเบาๆแต่บรรจงจ้องตาป้า นิ่งจนไม่ต้องพูดต่อ เสียอาการไปแล้วป้าต้องสูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอด หัวใจมันเต้นแก้มเริ่มร้อนผ่าว ไม่เป็นไรค่ะหลอดไฟที่ขั้วน่าจะหลวมเดี๋ยวป้าจัดให้ ป้าพยายามพูดให้ปกติแต่เสียงสั่นเหมือนเจ้าเข้า มือป้ายื่นไปจับหลอดไฟก่อนป้าจะหมุน เขายิ่งขยับเข้าใกล้เกือบจะติดตัวป้าอยู่แล้ว
You always help me, you're very kind.
คุณช่วยผมเสมอ คุณใจดีมาก น้ำเสียงนุ่ม น้ำเสียงชวนฝัน ป้าหัวเราะเบาๆแล้วพูด ก็งานป้านี่นา แต่คิดในใจฝรั่งพูดเพราะจังเลยนะ เขายิ้มแล้วพูดเบาๆข้างหู
Because you make me feel good.
เพราะคุณทำให้ผมรู้สึกดี ป้าตกใจมีอะไรบางอย่างสะกิดหัวใจ ให้ป้าร้อนไปทั้งตัว เขายิ่งโน้มหน้าเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นแดดลอยมาเข้าจมูกป้าแบบเต็มปอด
You're beautiful.
คุณสวยนะครับ ป้านิ่งและหัวเราะอายอายบ้าแก่จะตายแก่กว่าคุณตั้งหลายปี เขาส่ายหน้าแล้วพูดเสียงต่ำ
Age is not problem. I like you like this.
อายุไม่ใช่ปัญหา ผมชอบคุณแบบนี้ จู่ๆเขายื่นมือมาลูบปลายผมป้าเบาๆแล้วพูด
You smell so nice like warm rain.
คุณมีกลิ่นหอมแบบฝนอบอุ่น ป้าเหมือนลืมตัวว่าเป็นใคร ไม่คิดแม้แต่จะเบี่ยงตัวหลบ ความจริงป้าก็เป็นแม่บ้านสี่สิบกว่ามีลูกมีภาระ ป้าลืมความจริงไปหมดในช่วงเวลานั้น แล้วพอดี หลอดไฟมันติดขึ้นมา ป้าจึงรีบออกมาจากห้องเขา ก่อนที่หัวใจป้าจะว้าวุ่นมากไปกว่านี้ บรรยากาศวันนั้นทั้งวันฝนตกหนัก ช่วงนั้นเป็นช่วงบ่ายป้ากำลังจะเลิกงาน เก็บไม้ถูพื้นขึ้นรถเข็น เสียงวิทยุดังอีกครั้ง ป้าแอ๋วคะห้องสามศูนย์หกโทรมาว่าน้ำในห้องน้ำไม่ไหล รบกวนป้าไปดูให้หน่อยอีกรอบได้ไหมคะเดี๋ยวช่างจะตามไปทีหลังค่ะ แค่ได้ยินเบอร์ห้องใจป้าสะดุดเบาๆ มันคือห้องเขาสเตฟานคนที่มีประเด็นกับป้า ป้าตอบค่ะได้เลย แล้วรีบเข็นเครื่องมือขึ้นลิฟต์เพื่อไปยังจุดหมาย ใจเต้นแรง ตอนที่เดินทางป้าเตือนตัวเอง มาดูน้ำนะไม่ได้มาดูเขาจำไว้ ป้าเคาะประตู นี่แม่บ้านค่ะขอเข้าไปดูเรื่องน้ำในห้องน้ำนะคะ เสียงเขาตะโกนออกมา เข้ามาได้เลยประตูมันไม่ได้ล็อกครับ แล้วเขาก็บอก
What the no come out.
น้ำไม่ไหลออกมา ค่ะเดี๋ยวป้าขอเข้าไปดูตรงวาล์วก่อนนะคะ ป้าเดินเข้าไปภายในห้องหัวใจก็เต้นแรงขึ้นทุกขณะ ห้องน้ำในห้องมันจะมีอ่างอยู่ริมกระจก ผ้าม่านแง้มเปิดออก ป้าเดินไปเปิดตู้อ่างตรวจวาล์วยังเปิดปกติ กำลังจะเช็คฝักบัว ภาพอะไรบางอย่างดึงสายตาป้าหยุดชะงัก เขาอยู่ในอ่าง เขานั่งในน้ำครึ่งตัว น้ำใสระดับสะดือผิวกายที่ขาว มีฟองสบู่ลอยบางๆ กล้ามหน้าอกชัดเจนแน่นๆไหล่เขาที่กว้างมีน้ำเกาะ ค่อยๆหยดตามผิวกาย เขาเอียงหน้ามาทางป้ายิ้มนิดหน่อยแล้วพูดเสียงเบาๆ
I were here not cold, just stuck.
ผมนั่งรออยู่ที่นี่ไม่หนาวหรอกแค่นั่งติดอยู่ ป้าต้องสูดลมหายใจลึกๆ มือเย็นหน้าเริ่มร้อนเผา พยายามไม่มองแต่สายตาก็ไม่ฟัง มองลากตามกล้ามของเขาขึ้นไปถึงไหล่ ป้าแค่จะลองเปิดตรงก๊อกนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันตันตรงไหน ป้าเบือนหน้าแล้วก้มเปิดฝักบัว ไม่มีน้ำไหลเลยแม้แต่นิดเดียว เขาลุกขึ้นช้าๆจากอ่างอาบ เสียงน้ำไหลตามร่างกาย หยดแม่ลงพื้น น้ำไหลผ่านหน้าท้องถึงขอบผ้าขนหนูที่พันเอว ป้าแทบกลั้นหายใจ
Sorry, I didn't mean to make you uncomfortable.
ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณไม่สบายใจ เขาใช้ผ้าขนหนูอีกผืนซับผมอย่างสบายสบาย ราวกับไม่รู้ว่าเขาทำให้ป้าแข็งทื่อไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะป้าคุ้นแล้วเห็นมาบ่อยฝรั่งหน้า ป้าพูดไปมือไม้สั่นหัวใจเต้นตุบตับ เขาหัวเราะเบาๆ
You very calm, I like that.
คุณใจเย็นมากผมชอบแบบนั้น แค่เก็บอาการไว้ค่ะ ป้าคิดในใจแต่ไม่กล้าพูด พอดีมีเสียงเคาะจากช่าง ป้าสะดุ้งเหมือนโดนไฟช็อต อ้อช่างมาแล้วค่ะเดี๋ยวให้ช่างเขาดูต่อนะคะ ป้ารีบถอยทับออกจากห้องน้ำ ใจเต้นจนมือเย็นเฉียบ แต่เสียงเขายังดังตามหลังออกมา
See you again, beautiful lady.
เจอกันใหม่นะครับคุณสาวสวย หลังจากออกมาป้าไม่ค่อยมีสมาธิอะไรเลย คิดวนอยู่เรื่องเดียวว่า เขาจะกลับพรุ่งนี้แล้วเหรอ แค่คิดก็รู้สึกเหมือนห้องสามศูนย์หกจะกลายเป็นความทรงจำตลอดกาล ช่วงเย็นใกล้เลิกเกือบสี่โมง ป้าเข็นรถเครื่องมือกลับห้องแม่บ้าน แล้วเสียงฝีเท้ากับกลิ่นน้ำหอมที่คุ้นๆมาหยุดอยู่ข้างหลัง เขายืนอยู่ตรงนั้น ใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงลำลองตัวเดิม ผมยุ่งเหมือนเพิ่งตื่นนอน
You finish soon.
เสร็จหรือยังครับ ป้าพยักหน้า ใกล้เลิกค่ะเหลือแค่เช็ดบันไดอีกนิดเดียว เขาก้มลงกระซิบข้างหู
Come to my room please, just a moment.
ช่วยมาที่ห้องผมหน่อยได้ไหมครับขอแค่นิดเดียว ป้าสะดุ้ง น้ำเสียงเบามากเหมือนกระซิบกับหัวใจ มีอะไรหรือคะ เขาไม่ตอบ แค่ยิ้มแล้วกระซิบอีกที
Just before I go, I want to see you not as a top, just you, just as.
แค่นิดเดียวก่อนผมไป ผมอยากเห็นคุณไม่ใช่ในฐานะแม่บ้าน แค่ว่าคุณกับผม ป้ายืนนิ่งพูดไม่ออก มือจับด้ามไม้ถูสั่นเล็กๆ รู้ว่าน่าจะไม่ควร รู้ว่าไม่ใช่เรื่องของคนแบบป้า แต่หัวใจเต้นแรง จนห้ามตัวเองไม่อยู่ ป้าหันไปมองหน้าเขาอีกครั้ง แล้วพูดเบาๆ อีกสิบนาทีเจอกันที่ห้องนะคะ พอถึงห้องสามศูนย์หกตามเวลา ป้าเคาะเบาๆ เขาเปิดรอแล้ว ป้าเดินเข้าห้องเขาปิดประตูอย่างเบา เขายืนหันหลังอยู่ครู่หนึ่ง รวบรวมคำพูดแล้วหันมาพร้อมแววตาไม่เหมือนทุกครั้ง
Tomorrow I go back to Denmark.
พรุ่งนี้ผมจะกลับเดนมาร์กนะครับ เสียงอ่อนๆ เหมือนไม่อยากให้เป็นจริงป้านิ่ง ใจเหมือนโดนบีบแน่นทั้งที่รู้แล้วว่าจะถึงวันนี้ แต่เอาเข้าจริง พอเขาพูดมันเจ็บจริงๆ ตรงกลางใจ เขาเดินเข้ามาใกล้จับมือป้าไว้แน่น
I think about you every day since the first time I saw you.
ผมคิดถึงคุณทุกวันตั้งแต่วันแรกที่เจอคุณ ป้ามองหน้าเขา น้ำตาเอ่อขังอยู่ในตาเขาข้างหนึ่ง ป้ามองดูเขาหัวใจอ่อนยวบทันที ป้าไม่เคยคิดเลยนะ ว่าชีวิตนี้จะมีคนพูดแบบนี้กับป้า เขากุมมือป้าเอาไปแตะแก้มตัวเอง หลับตาแน่นเหมือนพยายามรวบรวมสัมผัสทุกอย่าง
I will remember you. Your smell, your voice, your hands.
ผมจะจดจำคุณกลิ่นของคุณเสียงของคุณและมือของคุณ ป้าเอื้อมมือไปลูบผมเขาเบาๆแล้วกระซิบที่ข้างหู แล้วคืนนี้อยากให้ป้าอยู่กับคุณ ในแบบที่คุณจะไม่มีวันลืมใช่ไหม เขาไม่ตอบแค่พยักหน้า แล้วน้ำตาหนึ่งหยดไหลลงข้างแก้ม ป้ารู้สึกตื้นตันใจ ที่ยังมีคนหนึ่งมองเห็นความสำคัญของเราขนาดนี้ น้ำตาป้าไหลไม่รู้ว่าน้ำตาหรือความอบอุ่นใจกันแน่ ที่มันล้นออกมา เขาโน้มลงมาจูบป้า แบบเขินๆแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก มือเขาลูบหลังไล่ลงมาที่เอว ดึงป้าเข้ามาใกล้ พวกเรากอดกัน แล้วเขาอุ้มป้าไปที่ขอบเตียงบนเตียงคิงไซส์ เสียงเตียงนุ่มยวบตอนที่ป้านั่งลง มือเขาไม่ยอมปล่อยป้าเลย ร่างป้าเอนลงบนเตียง เขาเลื่อนตัวขึ้นตามติดๆกอดแน่น เหมือนเสาค้ำเพดาน เขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้น ป้ารู้สึกถึงมินิบาร์พิเศษของเขา เขาจ้องตาป้าแล้วพูดเสียงพร่า
Let me scan my key card one last time.
ให้ผมเสียบคีย์การ์ดครั้งสุดท้าย แล้วเขาค่อยๆบรรจงเสียบคีย์การ์ด ลงกับระบบควบคุมอุณหภูมิที่ป้านั้นเป็นเจ้าของแบบช้าๆ จังหวะหัวใจพุ่ง ทันทีที่เขาขยับ ร่างป้าสะท้อนตาม อัตโนมัติ เหมือนประตูเซ็นเซอร์ ที่รอเพียงสัมผัสเพื่อเปิด ทุกครั้งที่เขาขยับ เหมือนแรงดันลิฟต์โรงแรม พุ่งจากชั้นล่างไปถึงเพนท์เฮาส์ หายใจของเราสองสอดประสานกัน ร้อนถี่เป็นจังหวะนิ่งๆ เหมือนเครื่องดูดอากาศในห้องอาหาร ทำงานเต็มที่ แล้วสุดท้ายความรู้สึกแล่นไปทั่วร่าง เหมือนเปิดไฟฉุกเฉินทุกดวงในโรงแรม สว่างวาบในพริบตา หลังความสำเร็จ ป้าจมอยู่ใต้ผ้าห่มกับเขา หอบเบาๆน้ำตาคลอ ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะรู้ว่า คืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้าย แต่จังหวะของเขาป้าไม่มีวันลืม รุ่งเช้าวันต่อมาไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ป้ายืนหน้าห้องเขาดูเขาสะพายกระเป๋าเดินออก เสียงล้อกระเป๋าลากดังที่ล้อเบาๆ แต่รู้สึกดังเกินไปในหัวใจของป้า เขาหันมามองป้าครั้งสุดท้าย ยิ้มเศร้าแล้วยื่นคีย์การ์ดให้
Keep this for memory.
เก็บไว้เป็นความทรงจำครับ ป้ารับไว้แน่นในมือ แล้วเขาก็เดินจากไป ท่ามกลางแสงแดดอ่อนตอนเช้า กับเสียงลมทะเลที่ลอยมาจากระเบียงไกล ความทรงจำไม่ผิด ป้าเก็บคีย์การ์ดไว้ใต้โต๊ะหัวเตียง ข้างหนังสือสวดมนต์กับกระปุกยา ของที่อยู่กันคนละโลก แต่ป้าก็เก็บไว้ข้างกัน ไม่รู้สึกผิด เพราะมันคือ ความทรงจำดีๆ ของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่เผลอใจแล้วได้รัก แม้เพียงแค่คืนเดียว ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของป้ากับสเตฟานนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า อยากฟังแนวไหนอีกเม้นบอกกันได้เลยจ้า แอดมินพร้อมบวก